เชียงใหม่กำลังจะแตกกับกิจกรรมสุดปังในช่วงสุดสัปดาห์ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ เราจะรับมือกับกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ และมีรายได้กับกิจกรรมสุดปังเหล่านี้ได้ยังไง ถ้าอยากรู้เชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่ของเราเนี่ยก็คือเมืองท่องเที่ยวนะครับผมแต่หลายครั้งที่มีกิจกรรมท่องเที่ยวหรือกิจกรรมต่างๆที่จะดึงดูดคนเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยชอบกันนะนะว่าเมื่อเจอคนที่โพสต์กระทู้มาว่าจะแตกแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะไม่ว่ากันความคิดเห็นเนาะแต่จะบอกว่ากิจกรรมในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเนี่ยมีเยอะมากและถ้าเรารู้วิธีการตั้งรับแล้วก็หารายได้จากกิจกรรมเหล่านี้นะว่านบอกเลยนะปลายปีเนี่ยมีโบนัสใช้ฟินๆเลยเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมแล้วเรามาพูดคุยกันดีกว่าว่าแต่ละกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะสามารถได้ประโยชน์จากกิจกรรมนั้นยังไงครับมาเริ่มด้วยกิจกรรมนี้แหละครับกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเด็กมช.ลูกช้าง <laughs> นั่นก็คือรับน้องขึ้นดอยครับทุกคนรับน้องขึ้นดอยนี่ก็เป็นไฮไลท์พอกับการเรียนจบของมช.เลยนะฉะนั้นกิจกรรมเนี้ยก็จะมีนักศึกษาเนี่ยมาเข้าร่วมมากมายทั้งศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าอาจารย์คนที่จะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับคือใครรู้ไหมนี่หลายคนนึกไม่ออกนะข้าวกล่องครับกิจกรรมเนี่ยต้องใช้ข้าวกล่องนะถ้านว่านเขาจะไม่ผิดเนี่ยเขาจะไม่ให้ขายของบนนั้นแล้วนะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ลงทะเบียนขายคงขายของอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไม่มีสิทธินะแต่คนที่ทำข้าวกล่องครับก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นวันนี้กลับไปโพสต์เฟซนะรับทำข้าวกล่องรับน้องขึ้นดอยเด็กมช.ราคาพิเศษอะไรประมาณนี้ <laughs> รับรองมียอดมีกำไรในช่วงนี้แน่นอนครับสอง เชียงใหญ่เฟสโอ้คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากกับกิจกรรมนี้เชียงใหญ่เฟสเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมมหาชนที่รวมศิลปินแล้วก็มีการเล่นต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าใครเป็นสายคอนเสิร์ตเนี่ยชอบแน่นอนครับยิ่งบรรยากาศตอนนี้เชียงใหม่หนาวๆแล้วเนี่ยกิจกรรมเนี่ยเหมาะมากเลยแต่ศึกษาให้ดีก่อนนะว่าอะไรเอาเข้าไปได้เอาเข้าไปไม่ได้ครับผมตรงเนี้ยทางผู้จัดเขาทำรายละเอียดชี้แจงไว้เรียบร้อยละเดี๋ยวนวานขึ้นรูปให้ดูละกันเราจะได้ประโยชน์ยังไงจากเชียงใหญ่เฟสใช่ไหมถ้าเราไม่ใช่เป็นสายท่องเที่ยวสายฟังพงฟังเพลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับการเดินทางครับนวานจะบอกอย่างนี้ใครที่เป็นสาย Grab ใครที่มีรถส่วนตัวรับส่งอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าช่วงนี้ขึ้นป้ายเลยฉันรับส่งลงทะเบียน Grab รับส่งอะไรพวกนี้เพราะว่าการเดินทางไปที่การจัดงานเนี่ยมันค่อนข้างจะไกลนะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาถึงพื้นที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนั่นก็คือการเดินทางครับถ้าใครเนี่ยเหมาะกับตรงเนี้ยก็ไปหาค่าขนมไปหาของขวัญปลายปีไปหากำไรจากตรงนี้ได้เลยครับนว่านแนะนำต่อมาครับมีการสอบสำคัญสำคัญอยู่สองอย่างนะเท่าที่นว่านรู้คือสอบกพแล้วก็สอบเข้าสาธิตมชนี่ก็คล้ายๆกันครับแตกต่างกันตรงที่ว่านอกจากการเดินทางแล้วเนี่ยเพราะว่าหลายครั้งที่การมาสอบกพหรือว่าสอบเข้าสาธิตมชเนี่ยก็จะเป็นเด็กจากต่างจังหวัดต่างพื้นที่ต่างอำเภอเนาะฉะนั้นที่พักรอบๆของสนามสอบอ่ะไปศึกษาข้อมูลเองนะและการเดินทางเข้าถึงสนามสอบเนี่ยเป็นสองอย่างที่จำเป็นมากๆกับกิจกรรมนี้ฉะนั้นใครมีพื้นที่ใกล้ๆก็อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้เลยไปนะครับก็ลองเปิดพื้นที่หรือว่าลองโพสต์พื้นที่ว่าอ่ะฉันมีที่พักฉันมีห้องพักสามารถจะเข้ามาพักได้ช่วงสอบช่วงนี้นะรับรองว่าจะเป็นรายได้เป็นค่าขนมได้ในช่วงนี้แน่นอนครับต่อมาครับเป็นกิจกรรมการแข่งรถครับจัดขึ้นที่สนามเจ็ดร้อยปีแน่อันนี้เป็นของค่ายสามห่วงนะครับผมกิจกรรมการแข่งรถอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่า ใครเป็นสายขายของเนาะอันนี้อาจจะต้องมีการลงทะเบียนนะไปศึกษาข้อมูลนะฉะนั้นการขายของในกิจกรรมเหล่านี้จำเป็นมากๆครับผมก็มีกำไรแน่นอนเพราะว่าตรงนั้นนะการเดินทางเข้าไปก็ค่อนข้างไกลนะร้านสะดวกซื้อก็ไม่มีลองดูว่าเราจะเอาอะไรไปขายหรือว่าไปทำกำไรจากตรงนี้กันครับต่อมาครับเป็นงานแฟร์ที่ศูนย์ประชุมนี่งานแฟร์งานขายของเอ๊ะแล้วเราจะหาประโยชน์จากตรงนี้ไงอ่าเดี๋ยวก่อนพูดชื่องานก่อนครับ Sale of the Year at เชียงใหม่ครับยกขบวนสินค้าหลากหลายแล้วก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์มามันตอบทุกโจทย์จริงๆนะไฮไลท์เด่นๆของเขาคือก็จะมี Korea Japan Expo ครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ชอบสินค้าหรือวัฒนธรรมของเกาหลีญี่ปุ่น ตรงนี้มีมาให้ดูมีมาให้เลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยกัน หรือใครที่เป็นสายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเฟอร์นิเจอร์เข้ามาทุบราคาส่งท้ายปี โอ้โห ส่วนลดเยอะมาก หรือใครเป็นสายรถเนี่ยครับ Motor Sale of the Year เนี่ยก็จะมีแคมเปญต่างๆ จากทุกค่ายมาดูอ่าลองดูนะ ใครอยากจะซื้อรถปลายปี <laughs> ลองดูครับผม หรือสายแฟชั่นกระเป๋าอะไรเนี่ยมีเยอะแยะ สายหนังสือก็มีและที่สำคัญนะวานชอบมากอาหารครับคอนเซปต์ของอาหารรอบนี้เป็นอาหารย้อนวันวานโอ้ชอบมากใครเป็นสายกินอย่างนะว่าไปได้เลย เอ๊ะแล้วเราจะหาประโยชน์จากกิจกรรมลักษณะนี้ยังไง ทุกคนอาชีพตอนนี้ที่น่าจับตามองที่สุดก็คือไลฟ์ขายของนะ ถ้าใครเก่งเรื่องการเดินไลฟ์เดิน F เนี่ยบอกเลยว่าไปงานลักษณะเนี่ยก็จะสามารถ F ของมาขายต่อได้ หรือว่าทำไลฟ์ให้เขาฝากซื้อโอนเงิน แล้วก็ซื้อของส่งได้งานลักษณะนี้รวมสินค้าค่อนข้างจะหลากหลายมาให้ฉะนั้นใครที่เป็นสายไลฟ์ขายของเดินเข้าไปงานที่เดียวเนี่ยแล้วก็สามารถจะขายของได้มีกำไรแน่นอนแต่มีแต่นะครับศึกษากฎกติกามารยาทของสถานที่ดีๆนะเขาอนุญาตไม่อนุญาตขออนุญาตร้านค้านั้นๆก่อนด้วยนะเดี๋ยวถ้าเข้าไปผิดที่ผิดทางไม่ขออนุญาตเดี๋ยวจะหาว่านวานไม่เตือน <laughs> งานต่อมาเนี่ยก็เป็นสาย performance นะครับมีการประกวดร้องเพลงครับผมนวานเอารายละเอียดของการประกวดร้องเพลงมาฝากก่อนแล้วกันเป็น Music Challenge Contest นะครับอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตครับผมมีทั้งสองรุ่นเลยนะทั้งรุ่นที่เป็นแบบรุ่นเด็กที่มาเป็นกลุ่มๆแล้วก็รุ่นผู้ใหญ่เกินหกสิบปีเนี่ยก็มีทั้งชิงเงินรางวัลระดับ สองหมื่น ไปถึง สี่หมื่น บาทรายละเอียดไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเองครับแล้วเราจะได้ประโยชน์ยังไงจากงานนี้ใช่ไหมถ้าเราไม่ใช่คนสายร้องเพลงทุกคนครับใครมีกล้องถ่ายรูปเตรียมมาเลยครับยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลฉะนั้นใครขึ้นประกวดเนี่ยเขามีความจำเป็นต้องการต้องได้รูปนะเอาไปเก็บเป็นโปรไฟล์ต้องได้คลิปวิดีโอไปเก็บเป็นโปรไฟล์ฉะนั้นน้องๆหนูๆที่รับงานถ่ายเนี่ยบอกเลยเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วไปลุยตรงนี้กันรับจ้างดีๆเปิดเฟซมาอยู่แล้วเนี่ยมีเฟซเนี่ยประกาศรับถ่ายรูปงานประกวดร้องเพลงในช่วงนี้มีค่าขนมปลายปีแน่นอนครับและก็งานสุดท้ายครับผม เอเปก งานนี้ถ้าจัดขึ้นเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือฝ่าย art ครับพิสูจน์อักษรถ้าใครเป็นสาย art แล้วอักพิสูจน์อักษรแม่นๆงานนี้คุณได้งานแน่นอน <laughs> เอาละครับผมเชียงใหม่มีเรื่องเล่าอยากจะมาอัปเดตกิจกรรมในช่วงปลายสัปดาห์ สิบแปดถึงยี่สิบ ที่กิจกรรมมันแน่นเหลือเกินไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปบ่นนะจริงๆอ่ะในวิกฤตก็มีโอกาสอยู่แล้วฉะนั้นลองเปลี่ยนวิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสในการหารายได้เสริมหาค่าขนมดูรับรองทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นในเมืองท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่เนี่ยสร้างประโยชน์ให้เราทั้งนั้นแหละอยู่ที่ว่าเราจะมองมุมไหนเชียงใหม่มีเรื่องเล่าขอตัวลาไปก่อนทุกคนครับใครมีค่าขนมจากส่วนไหนยังไงเนี่ยมาแชร์กันนะจะได้เป็นไอเดียสำหรับคนที่กังวลว่าโอ๊ยมีแต่งานมีแต่งานจะมีงานอะไรเยอะแยะมีงานแล้วก็มีค่าขนมไง <laughs> มาแชร์กันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ